ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อีสานใต้ดั้มแต่งนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านครับ วันนี้พามาชมคันสมอสิงห์ไฮเทคนะครับผม วันนี้พามาชม ตอนที่ยังไม่เสร็จแบบนะ นะฮะ ตัวนี้เป็นฝาข้างสี่มิลนะครับ ตามที่เคยรีวิว อู่เราก็จะใช้สี่มิลตลอดอยู่แล้วนะครับผม คืนก็สี่มิล กระบอกตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นกระบอกสี่ตัน สี่ตันอ้วนนะครับ ดู มันต่างกันตรงนี้ที่ว่ามันต่างกันยังไง ดูความหนาของตัวนี้กับเกณฑ์นะครับผม ไหนดูเกณฑ์ยังไงเจอ นี่ ให้ดูตรงนี้นะครับ เป็นสี่ตันอ้วนนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่อง เอช โอ เอช โอ เจ็ด ดี ครับผมร้อยเก้าห้า ตัวนี้ลูกค้าเอาแบบเสาสูงนะครับผม ก็จัดให้นะครับ เป็นเสาสูงนะครับ เดี๋ยวมารอชมอีกทีว่ารูปแบบจะเป็นแบบไหน เปิดตัวอีกทีก็ คันซีเมกานะครับคันนี้ แค่หัวสมออย่างเดียวกับเครื่องนะครับผม แต่ชุดแหนบนะครับ เป็นของเมกานะครับ อ่ะดูชุดเบรกนะครับ ถึงจะร้อยเก้าห้าก็จริงนะครับ ชุดโม่ลมจิฟฟี่ ก็ไม่ธรรมดานะครับผม ตัวนี้ เป็นเกียร์ลูกหมากเกียร์ของร้อยเก้าห้านะครับผม ครับ ตัวนี้แหนบมาจากนั้นสามตัวนะครับ เดี๋ยวจะเสริมให้อีกตัวหนึ่ง แล้ว ยกสูงอีกนะครับ ตัวนี้ ก็จะใส่กันชนตัวใหญ่ เดี๋ยวมันจะติดนะครับ ภายในรถคันนี้เหมือนจะดู เอามาเหมือนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวเราเปิดตัวดูอีกทีภายใน ระบบทุกอย่างนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น งานเชื่อมข้างหน้าก็เน้นให้เชื่อมให้เต็มทั้งหมดนะครับไม่ต้องเอาสีโป๊เดี๋ยวสีโป๊มันแตกซึมทีหลังในลูกค้าจะหาว่าอย่างนั้นงี้อีกเราก็ <coughs> ใส่จัดเต็มให้นะครับ ขากระบอกตัวนี้เดี๋ยวพามาดูอีกที นะครับ ขาตัวนี้เราจะใช้อ่าเหล็กหนาเลยนะครับไม่ใช่ว่าดัดโค้ง ไม่ใช่ว่าดัดโค้งเข้าแบบนี้นะครับ ใช้เหล็กตัวหนา ค้ำไว้ให้หนาๆเลยนะครับ นี่มาดูกระบอกตัวเล็กนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวนั้นเป็นสี่ตันอ้วนนะครับตัวนี้เป็นสามตัน ตามที่ลูกค้าเลือกเอานะครับตัวไหนที่พิเศษให้ตัวไหนที่เป็นพิเศษผมก็จะใส่ให้นะครับผมเป็นสี่ตันอ้วนตัวนี้เป็นสี่ตันเล็ก นะครับ ให้สามตันนะครับผม นี่ก็จะมีเดก้าอีกคันหนึ่งนะครับผม เดก้าคันนี้ อ่า เรียบร้อยก็จะอยู่ที่ จะอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ อยู่ที่ เดิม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 ไม่มีอะไรแต่งเลย จะอยู่ที่แปดสิบ จะอยู่ที่แปดสิบสี่นะครับผม เดก้าร้อยเก้าห้านะครับ อยู่ที่แปดสิบสี่ ชุดแต่งก็มีแค่แก้มกับกันชนตัวนี้แค่นี้แหละครับผม กันชนและแก้มแค่นี้แหละครับ ขากระจกก็เป็นขาเลนแล้ว ก็อยู่ที่แปดสิบสี่นะครับผมสเปคดัมก็สี่มิลพื้นสี่มิล อย่างที่เคยบอกนะครับ เครื่องร้อยเก้าห้า คันซีวินนอกนะครับผม นะครับชุดปั๊มก็จะประมาณนี้ กันซีนอกนะ ถ้ากันซีไทยราคาอีกราคาหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นกันซีนอก เลยสเปคเดิมๆจะอยู่ที่ แปดแสนสี่นะครับ ถ้าแต่งเต็มก็อยู่ประมาณแปดสิบแปดนะครับผม ถึงแปดสิบเก้านะครับ สุดๆไปเลย มาดู เสร็จแล้วเสร็จยังนี่ <laughs>
ดูสิตีดูเหล็กว่ะ
ไหนเหล็ก
นี่ไงเหล็กอันเก่าเขานี่
นะ นี่ นี่ของเซเลบนะครับ นี่เหล็กเขาใส่มาดู
นี่แค่นี้เลยนี่นี่ไงที่ นี่ไงที่มันนี่ที่มันขาดที่มัน
นี่มันขาดเบี้ยวหมดเลย เหล็กบางนะครับผม
ตรงงอ
อันนี้เขาดัดโค้งเอา นะครับ ก็คือ คือตามสเปคราคาที่เขาขึ้นนะครับ ตัวนี้ผม
ทำเดียวกันแบบนี้ไหม
นี่
เดี๋ยวอันสั่งรถแบบนี้ทำเหมือนกันแบบนี้ไหม
ไหน
นี่ ถ้าสั่ง
อ้าว ก็ลงไปดูเลย กำลังขึ้นอยู่ขนาดเราจะได้เห็นตัวอย่าง
ทำแบบเดียวกันนะ
นี่เห็นไหม ขึ้นขา จะทำให้ใหม่ ช่างจัด อันนี้เหล็กหน้าอะไรหน้าห้าบ่ หน้าห้าแบบหนานะครับ ดามประกบคู่วิ่งก็คือฝั่งในจะมีดาม เชื่อมข้างในขั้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 นดามประกบอีกนะครับ แต่ตัวนี้
เดี๋ยวไปดูพาไปดู
เป็นเหล็กบาง นี่ ตัวนี้ แก้ทำให้เสียเล็บใหม่นะครับ นี่ คือที่เราเอาเบรกน้ำหนักอ่ะ ที่ผมลงคลิปให้ดูน่ะ เห็นไหม เบรกน้ำหนักอ่ะ ทุกคนว่าทำไมใส่รถเยอะเท ทุกคนเคยเห็นที่คนเขาคอมเมนต์มาไหม เขาบอกว่ารถพวกทีมงานแถวเนี้ยเหมือนรถกระป๋องพากันใส่แค่นี้ทำเป็นโชว์ รถแถวภาคใต้พวกรถห้างเห็นไหม ราวข้างเขาเสมอจงอางอ่ะ เขาพากันใส่เต็มกล่องเลยทำไมเขาไม่กลัว เขายังพากันเบรกเต็มเลย เราแค่เบรกแค่นี้เอง กลัวกระบอกดำมีปัญหาอะไรมีปัญหาก็เท่ากับว่ารถ ยังไงอ่ะ นี่ตัวนี้เป็นกระบอกสามตันนะครับ ใช่ไหมช่างเลือด
นะสี่สี่
สี่ตันแต่เป็นสี่ตันเล็กเนาะ
สี่ตันเล็ก
เป็นสี่ตันเล็กของผมที่ใส่คันนั้นจะเป็นสี่ตันอ้วนนะครับนี่
มันสี่ตันใหญ่
สี่ตันใหญ่นะครับ
เท่ากับหกตันแหละถ้าเป็น
มีมีค่าถ้าเทียบไปอ่ะตัวนี้ตัวนี้ตอนที่ผมเคยถามเขาบอกว่าจะเป็นสามตันสามตันห้าประมาณเนี้ยมันไม่เต็มสี่ตันนะครับ เป็นตัวเล็ก ของผมมันถ้าตัวเต็มเลยมันเป็นมีค่ากำลังเท่ากับหกตันที่เขาเรียกว่าสี่ตันอ้วนนะครับอ่ะดู เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนะครับ นี่ ขึ้นขาให้เสียเล็บใหม่เลยนะครับนี่ เนื่องจากว่าเหล็กมันบางเหล็กมันบางแล้วทีนี้ช่วงยกน้ำหนักดั้มไปปุ๊บมันเบะไม่ใช่ว่าเราใส่ดินเยอะเกินนะ คือเราต้องเบรกอยู่ บางทีผมก็วิ่งงานเบรกเข้าเมืองอ่ะเห็นไหมวิ่งงานเบรกเข้าเมืองเราก็ต้องเหมาเราก็ต้องใส่เยอะอยู่แล้ว ใส่เยอะอยู่แล้วแล้วทีนี้เราก็ต้องดูกันมาตรฐานของการที่ขึ้นโครงซีคันซีดำนี่แหละ นี่ของเซเลบเบี้ยวบิดหมดเลยตรงนี้อันนี้ดัดเรียบร้อยแล้วครับ ผ่าเชื่อมและดัดให้ใหม่เรียบร้อยครับนี่เบี้ยวทั้งตัวนี้หมดเลยเห็นไหมนี่ร้าว ตัวนี้หมดเลย อันนี้ดัดให้ใหม่แล้วครับขึ้นโครงให้ใหม่เลย นี่ครับไม่ใช่ว่าเราเบรกน้ำหนักเยอะเกินคือที่พากันลงอ่าใส่เบรกดูเนี่ยได้รู้เลยว่าอู่ไหนอู่ไหน เดี๋ยวจะหาว่าผมทำต่อรถอะไรขายเพลงเท่ขึ้นนี่คือการวางมาตรฐานของแต่ละอย่างนะครับ คือไม่ใช่ว่าอวดว่าอู่ตัวเองดีอย่างงู้นอย่างนี้หรอกคือบางทีลูกค้าเขาว่าทำไมแพงจังอ่ะขึ้นดำอะไรแพงจังอ่ะ ก็คือมีการเลือกเราเลือกให้เหมือนกันว่าเหล็กใช้ที่ใช้มาน่ะเป็นแบบไหนขึ้นโครงแบบไหน เหล็กอ่า เกรดไหนเกรดไหนบางหรือหนาอะไรประมาณเนี้ยการขึ้นโครงสร้าง เราก็ทำให้ได้ ทำงานลวกๆเราก็ราคาก็ต่ำ ทำงานดีเชื่อมหมดลวดเชื่อมตั้งกี่เส้นอ่ะ เนี่ยดูหมดลวดเชื่อมตั้งกี่เส้นเชื่อมกว่าจะได้กว่าแต่ละอย่างนะครับเราก็บวกไม่ใช่ว่าลวดเชื่อมเปลืองแล้วเราจะไม่คิดบวกนะเราก็ต้องคิดบวกในตัวนั้นแหละ อ่าคำพูดอ่ะพูดได้แต่ลงมาปฏิมาปฏิบัติดูอ่ะถึงจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่เห็นไหมลองดูกระบอกของผมนี่ นี่กระบอกของผมเป็นสี่ตันสี่ตันอ้วนนะ
อันนี้อยู่ที่เท่าไหร่แสน
ฮะ
แสน
คันนี้นะแปดแสนครับ
แปดแสนครับผม
แต่งเต็มครับ
หนึ่งเต็มครับภายในเป็นสี่ครับผม
นี่สี่ตันอ้วนนะครับผม นี่สี่ตัน ดูกระบอกนี่
มาดูได้ครับ
มีค่าเท่ากับหกตันนะครับ นี่ขึ้นขาให้ใหม่เหมือนของอ่าของเซเลบจะขึ้นเหมือนของผมแบบนี้เลย นะครับ คืออยากได้รถราคาถูกผมก็ทำให้ได้คืองานเชื่อมงานอะไรผมก็ลดขนาดมา จากแต่ก่อนคือเชื่อมแป๊บเดียวอะ ลากเร็วๆอะ แล้วทีนี้เราจะมาแก้ตามทีหลังมันก็ยากตัวนี้เขาเนี่ย คือการเชื่อมขึ้นอะเป็นลวดธรรมดามันก็เชื่อมยากนิดหน่อยแต่เขาก็เชื่อมหลายรอบให้แล้วมันก็หนา มัน ไม่สวยก็ช่างก็คือให้มัน มีความแข็งแรงอะไม่แตกร้าวอะ แต่ถ้าเราจะเน้นเชื่อม เร็วๆอ่ะ เราเห็นลวดเล็กๆอ่ะ เชื่อมรอบเดียวกลัวลวดจะหมดส่วนนั้นเราก็ทำให้ได้ ราคาก็จะลดลงกว่านี้นิดหน่อยเนี่ยครับ สำหรับใครที่มองว่าผม ต่อขายแพงนะครับ มีให้เลือกหลายอย่างก็คือก่อนที่เราจะซื้อรถเราก็มาตกลง ราคาของลูกค้าที่จะ มาซื้อนะครับ ก็เหมือนกับว่าท่านี้ผมก็ต่อแบบลูกลวกนี่ก็ได้ผมก็ทำเสร็จผมก็จอดขาย โดยที่ยังไม่มีลูกค้าจอง ทำเสร็จลูกค้าจะไปมองเห็นได้ไง นี่ครับ เหล็กเหล็กตัวนี้ก็ใช้เหล็กหนานะครับเผื่อเราไว้วิ่งงานเหมา อันนี้ก็หนานะครับมายกดูเลย มายกดูตัวจริงถึงจะได้รู้ อันนี้เป็นแค่คำพูดเป็นแค่ลมปากเราอาจจะไม่เชื่อก็ได้ต้องมายกดูด้วยตัวจริงเป็นเหล็กหนาเหมือนกันตัวนี้ เพราะบางทีเราวิ่งงานอันเหมาเราก็ต้องใส่อยู่เหมือนกัน หนานะครับผม เหล็กราวข้างไม่ใช่ว่าเราใส่แค่เถมไปให้ลูกค้าให้จะได้ผลจากร้านนะครับผม ของผมที่ขายให้มุกน้อยไปนะครับจะมีข้อผิดพลาด ตัวนี้นิดหน่อย เริ่มแรกอ่ะคันนั้นเป็นคันที่ผมว่าจะเก็บไว้ใช้เองผมก็เลยบอกว่าให้ช่างใส่เหล็กแค่พอประมาณแค่นั้นก็พอแล้วคิดว่ามันนี้ได้ก็คิดว่าจะใช้เองพอทีนี้มันเกิดปัญหานิดหน่อยนะครับจำเป็นที่ต้องใช้เงินก็เลยขายออก แต่ตัวนั้นอ่ะผมบอกให้น้องมุกน้อยเอามาแก้อยู่แต่น้องไม่มาไม่รู้ว่าไงนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่ตามแก้ให้นะครับให้มาที่ร้านเลยไม่คิดตังค์นะครับเสียแค่ค่าน้ำมันนิดหน่อย แต่น้องบอกว่าทำที่นั่นได้นะครับอันนี้คือบอกให้โดยรู้ บางคนจะมองว่าอีรีวิวว่าอู่ตัวเองดีแล้วทำไมคันน้องมุกน้อยทำไมไม่ยอมไอ้แค่ขาอ่ายิงช็อปดำหัก เพราะว่ามาตรฐานมาตรฐานเอ้ยว่ามาตรฐานทำไมถึงมันหักได้อะ คือตัวนั้นอ่ะผมอ่ะเป็นคนให้ช่างใส่เองผมก็คิดว่าไว้ คิดว่ามันพอใช้ได้นะครับเพราะผมจะเอารถมาใช้เองก็เนี่ย แต่ช่วงที่ขายอ่ะตอนนั้นก็บอกน้องอยู่ว่าให้เข้ามาทำแต่น้องไม่มานะครับ มาดูเดก้าคันนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าย้อยมันจะดูสวยนิดหน่อยขนาดเซเลบอยากอยากได้หน้าย้อยเลยนี่หน้าย้อยมันเป็นตรงนี้ หน้าย้อยนะครับแต่งไปก็จะดูสวย ถ้าถ้าให้แต่งสภาพเหมือนเซเลบแบบนี้นี่ เดก้าคันนี้จะให้แต่งสภาพเหมือนของเซเลบ แบบนี้นะครับนี่ นี่คือแต่งเต็มแต่แต่งเต็มแต่งเต็มของผมมันจะมีแคปเลตให้ด้วยนะครับ มีแคปเลตให้ด้วยแต่งสภาพนี้เลยนะครับอยู่ที่ แปดสิบแปดนะครับผม เนี่ยสำหรับเดก้าคันนี้เป็นคันซีนอกนะครับ ร้อยเก้าห้าแต่งเต็ม บางฝุ่นก็ประมาณนี้ครับ อยู่ที่แปดสิบเอ้ยบางฝุ่นถ้าบางฝุ่นขนาดนี้ อ่า มีเตรให้ด้วยมันจะอยู่ประมาณแปดสิบเก้าฮะ
ทำสีเท่าไหร่